เมนูวันนี้หม่าล่าแห้งผัดกุ้งนะครับ 麻辣干锅虾 ของที่เราต้องเตรียมไว้นะครับ มีกุ้ง มีมันฝรั่งภาษาอังกฤษเรียกเฟรนช์ฟราย汉人话叫养鸡，缅甸话叫阿鲁 มีหอมแดงกระเทียมขิงพริกแห้งพริกหยวก และต้นหอมนะครับ นั้นเราก็เอากุ้งไปทำก่อนเลยนะครับ กุ้งก็ผ่าหลังด้วยนะครับ ก็ง่ายๆเนาะ เอากรรไกรก็ได้นะครับ แล้วก็ผ่าหลังแล้วก็เอาขาปากจมูก ตีนเอาให้หมดนะครับ แล้วก็ตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับเราจะได้ล้างสะอาดๆได้เลย แล้วก็มีไส้ไส้สีดำๆในหลังเนาะเอาออกด้วยเนาะเพราะต้องเอาไปทอดให้แห้งๆเรากินทั้งตัวได้เลย แต่จริงๆใช้กุ้งเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ พอดีวันนี้เราไปตลาดสดไม่มีนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ก็เลยต้องเอาตัวนี้มานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับกุ้งที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยังมีต้องมันฝรั่งอาลูภาษาพม่าเรียกอาลูนะครับ คนจีนเขาเรียก土豆汉人话叫养鸡ภาษาอังกฤษก็เฟรนช์ฟรายนะ这个就是养鸡了แล้วเราก็ต้องเอาพริกหยวกนะครับมาล้างเนาะ จริงๆพริกหยวกใช้สีอะไรก็ได้นะ แต่เราเพื่อให้ความสวยงาม เราใช้สามสี แล้วก็เอามันฝรั่งเนาะมาหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะหั่นเป็นก้อนๆก็ได้ แต่เราต้องการหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้เพราะว่าจะให้รสชาติเข้าเนื้อได้ดีกว่า แล้วก็เพื่อให้ต้มผัดได้นุ่มกว่าเนาะ นี่เราล้างเราต้องแช่แช่น้ำเปล่าก็พอนะครับ บางคนชอบไปแช่เกลือ ถ้าแช่เกลือแล้วเราเอาไปทำบางทีออกมาเค็มนะครับ พริกหยวกแล้วก็มีสามสีเนาะ แดงเหลืองเขียวนะครับ เหมือนเดิมเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เอาตามที่สบาย เอาที่ตัวเองถนัดเนาะ เราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่พริกหยวกเราก็เสร็จเรียบร้อย เราก็ขิงอ่าเอามาซอยบางๆเนาะ ขิง แล้วมีกระเทียมด้วยนะครับ กระเทียมแล้วก็ทุบให้มันเละๆไปเลย กระเทียมหอมครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมครับกระเทียม แล้วก็มีหอมแดงด้วยนะครับนี่เอาหอมแดงเหมือนกันครับ ทุบให้มันเป็นเล็กๆหน่อยครับ เพื่อทำให้หอมขึ้นนะครับ หอมแดง แล้วก็เตรียมแล้วก็ต้องเตรียมพริกแห้งสักหน่อยนึงเนาะ ที่เราต้องเตรียมเอาไว้ในเครื่องมีต้นหอมด้วยนะครับ ต้นหอมก็ใส่ตอนสุดท้ายนะครับ ต้นหอมก็หั่นเป็นชิ้นประมาณสองนิ้วก็พอครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เราเตรียมเสร็จเรียบร้อย นี่คือเครื่องของเราเนาะ ก็มีพริกหยวก มีมันฝรั่ง มีพริกแห้งขิงหอมแดงต่างๆนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ปรุงก็เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเตรียมเครื่องทั้งหมด เราก็จะเตรียมเครื่องปรุง มีเกลือชูรส รสดี ซีอิ๊วดำหม่าล่าครับ草果面花椒起锅烧油นี่เดี๋ยวน้ำมันใส่เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องทอดมันฝรั่งก่อนเฟรนช์ฟรายฝรั่งเรียกว่าเฟรนช์ฟรายเนาะ我们汉人话嘛叫做养鸡พม่าเรียกว่าอาลูภาษาจีนเรียกว่า土豆台湾话叫做马铃薯ก็ทอดให้ประมาณสุกก็พอเนาะ เพราะเดี๋ยวเราต้องผัดอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ตักขึ้นมาได้นะครับ ดูเหลืองหน่อยแล้วก็ตักขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เราจะเอาไปสะเด็ดน้ำมันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และติดตามในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเชียเชียวแสงเร็วหน้าตาที่ทอดออกมาก็ประมาณนี้นะครับ เราก็เอากุ้งทอดต่อนะครับ ทอดให้มันแบบกรอบๆไปเลยเนาะ จริงๆมันต้องใช้กุ้งตัวเล็กนิดนึง เพราะตัวใหญ่มันจะกรอบยากเนาะ ตัวเล็กนี่กรอบๆคือเปลือกก็กินได้ นี่ครับเราทอดพอโอเคก็ดูแล้วมันก็พอกรอบแต่ไม่กรอบมากเนาะเพราะมันตัวใหญ่ แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลยนะครับหอมมาก กุ้งสดมากนะครับ จริงๆไม่ใช้กุ้งใช้อย่างอื่นก็ได้เนาะ ถ้าคุณไม่กินกุ้งนะครับ ไปใช้อย่างอื่นก็ได้ครับ ซีฟู้ด หรือว่าหมู หรือว่าไก่ หรือว่าเนื้อก็ได้ ถ้าเป็นหมูเนื้อไก่คือไม่ต้องทอดนะครับ นั่นก็เราก็สะเด็ดน้ำมันนะครับ เราก็เตรียม ล้างกระทะมาใหม่ใส่น้ำมันที่เราทอดกุ้งนี่แหละครับใส่ไปสักนิดนึงแล้วก็ใส่พริกแห้ง หอมแดงขิงกระเทียมใส่ลงไปใส่โลดใส่โลดใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ผัดให้ พอแบบ มีกลิ่นหอมเนาะ พอมีกลิ่นหอมเนี่ยมาสักนิดนึงเนาะแล้วก็ใส่พริกหม่าล่านะครับใส่พริกหม่าล่าเข้าไปหม่าล่าดีแล้ว แล้วก็ผัดไปเลยครับ เพราะผมทำคลิปคลิปหนึ่งกว่าจะทำเสร็จก็ต้องใช้เวลาหลายวันเนาะแต่หากคุณช่วยแชร์ให้เราใช้เวลาแค่สองวินะครับขอบคุณทุกแชร์นะครับพริกหม่าล่าผัดถึงเข้าที่เนาะกลิ่นหอมออกมาแล้วก็ใส่มันนารูมันฝรั่งแฟนไฟลงไปแล้วครับแล้วก็ใส่กุ้งไปเลยใส่รส ก็ต้องให้เข้าที่ทุกอย่างนะครับเข้าที่ทุกอย่างเสร็จเราก็จะใส่เครื่อง มีชูรสเกลือรสดีเฉากัวมิ่งภาษาไทยก็คือลูกกะวานดำนะครับ ที่เฉากัวมิ่งเนาะ ก็ใส่เกลือใส่ชูรสต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่แล้วแต่ที่จะผัดเยอะเท่าไหร่เนาะใส่กันเองไปเลยอันนี้หัวเจียวครับไอที่ชาปากคือหัวเจียวนะครับคนไทยเรียกพริกหอมพริกหอมใครจะหาซื้อก็จริงๆใน Google แค่พิมพ์เข้าไปมันก็มีแล้วเนาะกะวาดำกับพริกอ่าพริกหอมก็มีขายอยู่นะครับ ซีอิ๊วซีอิ๊วนี่คือซีอิ๊วหอมนะครับคือมันไม่เค็มเนาะแล้วก็ใส่วิสกี้สักนิดนึงใส่ครบเครื่องนะครับเราก็ต้องจัดเต็มนะครับ ผัดให้เข้าที่เนาะจริงๆผัดไม่ต้องนานนะครับผัดสักแป๊บหนึ่งคิดว่าเข้าที่หน่อยแล้วก็ใส่น้ำสักนิดหนึ่งนะครับ ใส่น้ำสักนิดหนึ่งเพื่อจะให้รสชาติพวกนี้เนาะเข้าไปในตัว เนื้อเนาะเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกหยวกลงไปเลยครับ พริกหยวกใส่เยอะกินเยอะ หอมหอมมากอ่ะ คนชอบกดกดไลค์คนอยากกินก็ต้องกดแชร์แชร์ไว้ในหน้าเฟซของตัวเองเผื่อไปทำเองนะครับนี่ครับเราผัดเสร็จเนาะแล้วก็เติมน้ำสักนิดนึงเนาะเพื่อจะให้รสชาติเข้าถึงเนื้อเนาะ นี่ก็คืออันเสร็จเรียบร้อยของเราเราก็ต้องใส่ต้นหอมลงไปเลยครับ แล้วก็เชียงไทยก็เอาให้ก็หยุดแต่เราต้องใส่งาขาวสักนิดนึงเนาะงาขาวงาขาว ผัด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 ให้เข้ากัน ผัดให้ น้ำพอจะหมดเนาะก็ตักขึ้นมาได้เลยนะครับหอมมากตักใส่จานแล้วก็ใส่งาขาวสักนิดนึงนะครับโอ้หอมมากครับ
ฝากกดไลค์记得给个赞，ฝากกดแชร์记得给个分享และติดตามในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ也关注我们 YouTube 的隔壁家账号ขอบคุณครับ谢谢大家。